สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ เราก็เดินทางไปทำงานเหมือนทุกๆ วันจันทร์เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เฟียแล้วเนาะ เราไม่ได้หยุดพักผ่อนแล้ว ดูข้างทางค่ะ FC นี่หมอกลงจนมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ FC เอ้ย นี่คือเมืองเดนมาร์กค่ะ FC ทั้งๆ ที่เขาก็ประกาศบอกว่า 23 25 องศานะคะ FC แต่ว่าดูกรมอุตุน่ะ <laughs> มันจะเชื่อใจอะไรได้อะ FC เนาะ ดูข้างหน้านั่น แทบจะมองไม่เห็นรถเลยนะคะ FC แต่พี่เปิดไฟหมอบทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังเลยนะคะว่างานนี้ เพราะว่าไม่มีใครมองเห็นใครเลยค่ะ FC ดู โอ้ย โผล่ออกมาได้ไงวะ นี่ ดูค่ะ FC อันนี้เราก็จะเลี้ยวไปทางนี้ คอยดูว่ามันจะขนาดไหนนะ FC นะ นี่ค่ะ FC เลี้ยวแล้ว โอ้โห หมอบลงหนาตื้อเลย เอ๊ะ มองไม่เห็นทางเลย FC เอ้ย โอ้ย ขึ้นเนินยิ่งมองไม่เห็นเลย นี่ค่ะ FC ดูค่ะ ทุ่งนาข้างๆ ค่ะ FC หมอบลงอย่างหนาเลย แหม พี่ก็สายซะด้วยนะวันนี้ โอ้ย ไฟบลิงอะไรข้างหน้า ไฟบลิงข้างหน้าเราแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ FC นั่น เห็นไหม FC โอ้ย ต้องช้าๆ นะ Wanapa เขาไม่ได้ติดป้ายด้วย แต่เขาเปิดไฟบลิงอยู่ แต่ว่ามันบลิงไม่แรงค่ะ FC เพราะหมอกมันลงจนมองไม่เห็นเลย นี่เราก็มาติดตรงวงเวียนก่อนค่ะ ต้องให้รถในวงเวียนผ่านไปก่อนเท่านั้นค่ะ FC เพื่อความแน่ใจของเราค่ะ FC เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เร็วมากค่ะ ถ้าเราวัดใจกันถูกนะคะ ถ้าวัดใจกันไม่ถูกก็คือนู่นเลยค่ะ แต่ว่าที่นี่เขาเกิดอุบัติเหตุก็ไม่ได้ชักปงชักปืนมายิงกันหรอกนะคะ FC เขาก็จะเรียกประกัน เพราะรถทุกคันจะมีประกันทุกคันค่ะ FC เขาก็เออโอเคมา เอาเบอร์โทรมาก็เรียกถ่ายรูปรถแล้วก็ส่งให้ประกันแค่นั้นเลยค่ะ FC แล้วก็ถ้ารถไหนที่หนักเกิน หรือว่าโดนชนหนักเกินไปไม่ได้ ก็จะมีรถประกันเหมือนกันเลยค่ะ ที่เราทำประกันไว้เนาะ ก็มาเอารถไปค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะมีรถส่วน รถไอ้อะไรนะ รถไอ้สำรองของไอ้ลูกค้าค่ะ FC ก็มีรถสำรองของลูกค้า ให้ขับไปทำงานได้ค่ะ ก็เราก็ต้องโทรบอกไอ้ทางที่ทำงานของเราว่า เออ มาสายหน่อยนะ เพราะนู่นนี่นั่น ก็แค่นั้นเลยค่ะ ไม่มาทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือตีกัน หรือขับรถกวนบาทากันหรอกนะคะ FC ที่นี่เจอหนักเลยนะคะ ถ้าคุณทำแบบเมืองไทยนี่ โอ้โห ทั้งชีวิตคุณอาจจะไม่ได้ใบขับขี่เลยก็ได้นะคะ FC แต่บางคนก็ขับรถโดยไม่มีใบขับขี่นะคะ ถ้าดวงเขาดีก็ไม่ขับรถดีๆ ไม่ไปเบียดเบียนใคร ไม่ไปอะไรใคร บางคนเขาก็ขับโดยที่ตำรวจไม่รู้ก็มีนะคะ FC ที่ลงข่าวก็มีอยู่ตาคนหนึ่ง แกขับจนตลอดชีวิตแกเลยนะ ไม่มีใบขับขี่อะ แกก็ยังขับของแกได้เนาะ แกก็ขับถูกต้องตามกฎหมายเนาะทุกคน โดยเฉพาะรถส่วนตัวแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้ารถบรรทุกรถอะไรนี่ ถ้าคุณขับรถบรรทุกรับจ้างหรืออะไรอย่างงี้ก็อาจจะโดนตำรวจดักอยู่ เพราะว่าเขาจะมาตรวจว่าคุณได้หยุดพักรถไหม หรือว่าคุณได้พักผ่อนไหมนะคะ FC ก็แค่นั้นเลยค่ะ เขาไม่ได้มา แต่ตำรวจบางคนก็หวังว่าเนาะ มันก็ฟลุก มันจอดดักจอดปุ๊บ เราเสือกไม่มีใบขับขี่ก็โดน แต่บางคนขับแบบนิ่มนวลอะไรก็ไม่โดนนะคะ FC ดูค่ะ FC หมอบลงจนมองแทบไม่เห็นรถเลย เห็นไหมคะน่ะ เขาเปิดไฟอยู่นะคะ FC แต่มันเป็นรถรุ่นเก่านะคะ FC มันจะไม่มีไฟจ้าเหมือนรถรุ่นใหม่นะ รถรุ่นใหม่มันจะมีไฟจ้าบอกเลย อันนี้ถ้าเราขับไกลๆ อย่างนี้เห็นไหมคะนี่ ประมาณแค่ 3 เมตร 2 เมตรเองนะคะนี่ เอ้ย 5 เมตรบ่ เออ ประมาณไม่ถึง 5 เมตรบ่ เนี่ย เราก็แทบจะไม่เห็นเขาแล้วนะคะ FC เดี๋ยวพี่จะขับไปใกล้ๆ กัน เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น นี่ค่ะ ถ้าพี่ขับไปใกล้ๆ โอ้โห อันนี้ก็ประมาณ 3 เมตรแล้วค่ะทุกคนนี่ 3-4 เมตรนี่ยังแทบไม่เห็นเลยนะคะ FC ดูค่ะ หมอบลงหนามากเลย วันนี้พี่โบมัวแต่ตัดคลิปสุดท้ายอยู่ พี่ก็เลยไปช้า แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก หัวหน้าพี่ไปเฟียค่ะทุกคน <laughs> หัวหน้าไปเฟียก็เลยเลทหน่อย ไม่เป็นไร เราไปเราก็ทำตามหน้าที่ของเราเนาะ จัดแจงเอาคนแก่ เขาวางแผนให้เราเรียบร้อยแล้วว่าจะให้เราเอาใครเนาะ เพราะว่าพี่คิดว่าพี่จะต้องโดนคนแก่หนักแน่วันนี้ ถ้าคนแก่หนักแกก็จะตื่นช้าหน่อยค่ะ ต้องให้แกนอนก่อนเนาะ ต้องให้แกนอนให้มันเต็มก่อน โอเคค่ะ FC ตอนนี้ดูสิ ขนาดติดก้นเขาแล้วนะคะ ยังมองป้ายทะเบียนเขาไม่เห็นเลยค่ะ FC โอ้โห รถติดยาวเลยเว้ยเฮ้ย นึกว่าวันนี้รถจะไม่ติดนะ ว่าออกมาช้านี่รถจะไม่ติด โอ้โห รถติดยาวเลย FC เอ้ย นี่ขนาดเขาเหยียบไฟเบรกนะคะ FC เห็นไหม ยังไม่เห็นเท่าไหร่เลยอะ นี่พี่ก็ติดตูดเขานะ ตรงนี้ก็ขับแค่ 50 แต่พี่นะไม่รีบร้อนหรอก โอ้โห ถ้าใครเข้าไปดูคลิปเห็ดของพี่นะคะ FC พี่ก็ต้องขอโทษขออภัยอย่างแรงเลย เพราะว่าลูกสาวไปด้วยเนาะ แล้วเขาอะรีบกลับบ้าน เขาบอกแม่เสร็จยัง แม่เสร็จยังอยู่นั่นเนี่ย พี่ก็ส่ายกล้องซะจนแทบจะเวียนหัวตัวเองเลยนะคะ FC ขอโทษขออภัยด้วยนะ นี่ก็ถือว่ามือใหม่นะคะอยู่ เพราะว่ายังไม่ผ่านกฎ แล้วก็ยังไม่ถึงปี <laughs> ตัดต่อคลิปก็ยังตัดปะเตอะปะตะอยู่นะคะ FC ยังไม่คล่องแคล่วอะไร ก็มันไม่นิ่งเนาะ ก็คนที่พูดเร็วๆ นี่มือจะไม่ค่อยนิ่งนะคะทุกคน เพราะว่ามันรีบ <laughs> มันรีบไปตามเสียงของมันนั่นแหละค่ะ FC โอ้ย คนเราเนาะ ไปได้เนาะ FC เนาะ เพราะมือมันรีบเนาะ มันก็เลยไม่ไอ้นั่น มันก็เลยไม่ประสานงานกันกับกล้องเนาะ และพี่ก็ตาพี่ก็มองเห็ดนะคะทุกคน แต่กล้องพี่นะไปไหนไม่รู้ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะปรับความ <laughs> จะต้องเขียนป้ายบอกเลยว่า เขียนป้ายตรงไอ้นี่เลย ตรงกล้องเลยนะคะ FC ว่า ช้าๆ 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 อย่าแกว่ง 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 ช้าๆ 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 อย่าแกว่ง อย่าแกว่ง ต้องท่องคำนี้เอาไว้นะคะ FC ไม่งั้นนะ โอ้ คลิปดูไม่ได้เลย จากคลิปที่เห็ดสวยๆ งามๆ นี่ไม่ได้เห็นเห็ดเลยนะคะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC ผิดถูกประการใดพี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อ FC เด้อ เพราะคนมันรีบ <laughs> โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย